สวัสดีครับ วันนี้ผมจัดงานแต่งกับคุณนวลักษณ์ มันอาจจะดูไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ แต่ว่า ผมตั้งใจทำนะ งานแต่งของเราไม่ได้มีแขกมากมาย ไม่มีช่างภาพ ไม่มีใครที่รู้จัก แต่ผมก็ไม่รู้สึกว่าขาดอะไรไปเลยนะ งานแต่งของเรามันจริงที่สุดแล้ว ที่ผ่านมาผมไม่รู้ว่าต้องขอบคุณคุณยังไง หวังว่างานแต่งครั้งนี้จะทำให้คุณรู้สึกพิเศษ เหมือนกับที่ผมรู้สึก ขอให้รักเราเป็นความสุขชั่วนิรันดร์ แล้วก็นวลักษณ์ ผมสัญญาว่า ผมจะรักคุณแค่คนเดียว
เอ๊ะ เพลงนี้
โชคดีนะ ที่ดนตรียอมมาเล่นให้เรา
เพลงนี้คือเพลงแรกที่เราเต้นด้วยกัน
จำได้ด้วยเหรอ
ผมยังจำได้ว่าครั้งแรกที่เราเต้นด้วยกัน คุณเหยียบเท้าผมไปกี่ครั้ง
ไม่ต้องจำขนาดนั้นก็ได้นะ
ผมจำได้อยู่แล้วแหละ 3-4 ครั้งมั้ง
แต่ครั้งนี้ผมจะไม่พลาดแล้วนะ เพราะผมรู้ว่าคู่ชีวิตของผมเลือกเดินไม่ผิด วันนี้คุณดูดีจัง
ขอบคุณครับ ตอนนี้คุณก็ดูดีแล้วเหมือนกัน
วันนี้มันดีไปหมดเลย มีทั้งคุณ แล้วก็งานแต่งของเรา
ผมก็ไม่ค่อยจะเชื่อเหมือนกัน หรือนี่เราฝันอยู่
ถ้ามันเป็นฝันจริง มันคงเป็นฝันที่ดีที่สุดเลยนะ ขอบคุณนะ ที่รักผมมาโดยตลอด เวลาผมทำอะไร ผมก็รู้สึกว่ามีคุณอยู่ข้างๆเสมอ ทั้งๆที่ก็ไม่รู้เลยว่า ถูกหรือผิด
ผมดีใจนะที่ได้อยู่ข้างคุณ แต่ถ้าถามว่าถูกผิด ผมก็ไม่รู้ว่างานแต่งครั้งนี้มันผิดหรือเปล่า
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ที่ผมรู้ว่าคืนนี้พิเศษ ไม่ใช่เพราะผมรักผู้ชาย แต่เป็นเพราะผมรักคุณ
เอาเข้าจริง เรามาถึงตรงนี้ได้ยังไงก็ยังไม่รู้เลย
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ผมก็ไม่คิดที่จะเปลี่ยนอะไรนะ
คุณเคยคิดบ้างไหม ถ้าวันหนึ่งเราแก่ขึ้นมา หรือหายไป คุณจะมีความสุขไหม
ผมแลกทั้งชีวิตมาเพื่อเราแล้ว ความสุขเดียวของผมก็คือคุณ
ผมขอโทษที่ร้องไห้นะ ผมอาจมีความเป็นชายไม่มากพอ แต่ในความรักที่ยิ่งใหญ่ ผมขอรักคุณแค่คนเดียว ผม คิดถึงคุณเหลือเกิน
ชั่วดินฟ้า รักเธอเสมอใจ ที่ฉัน รำพัน ทุกวันฝันไปถึงเธอ อยากให้เธอ วอนใจ อยู่ใกล้ พลอดรัก โรยเรียงรวมเคล้าเคียงฉันและเธอ ก่อนเข้านอนฉันวน ฝันไป เพ้อครวญ ภาพรักล้นให้ชวน ละเมอ อยากให้เป็นของเธอ ชั่วฟ้า ดินได้ อย่ามีอันใดพรากไป ไกลกัน ก่อนเข้านอนฉันวน ฝันไป เพ้อครวญ ภาพรักล้นให้ชวน ละเมอ อยากให้เป็นของเธอ ชั่วฟ้า ดินได้ อย่ามีอันใดพรากไป ไกลกัน อย่ามีอันใดพรากไป ไกลกัน